รุ่นสิบห้าปี
เอ้ยไอไอสู้ถือดิ
ลงสนามครับ
มุมกูไม่เห็นเลยอะ
พี เค พี วันนะครับกับเอ็กโก้พีพี โบ๊ทครับ
เจอทีมอะไร
กับบดินทร์สอง
เจอทีมอะไร
เจอทีมไก่
ไก่บางกรวยเหรอ
ไม่ ไม่รู้ชื่อทีมอ่ะแต่ไก่ สวย
ไก่เหรอ บอกแค่นั้นอ่ะ
แล้ว สวย นี่เบอร์สามสี่ยังกล้อง
ฟาวรัวๆเลย
เฮ้ย
แม่คู่นี้เป็นศึก ดาร์บี้แมตช์ บดินทร์เดชาครับ เสื้อน้ำเงินนี่บดินทร์สอง เสื้อเหลืองนี่โบ๊ทกับบดินทร์หนึ่งครับ บดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี
จี้จี้
เจอกับบดินทร์สองทีมบี บดินทร์หนึ่งกับตัวยิงไม่ลงครับแต่ต้องซ้ำเลยครับ
เอ้าประเด็นหนึ่งเหรอ
บอกแล้วว่ามันมีทีม
หยอดลูกนี้ลงไปครับ
เอาเฮ้ย rebound บอลหน่อย
หนึ่งเท่ากัน บดินทร์หนึ่งกับบดินทร์สองเจอกัน
ขออนุญาตนะครับ คู่ต่อไปครับเป็นรอบสองนะครับของ สามปีนะครับ พี เอส เอ็ม นะครับกับมัธยมวัดในโลงนะฮะ พี เอส เอ็ม นะครับกับมัธยมวัดในโลงนะครับรุ่นสิบสามชายนะครับ รายงานตัวที่สนามสามด้วยนะครับ
เฮ้ยอย่าเล่นมั่ว
เปโก้เอนะครับเจอกับเอเชียนลูกี้นะฮะเปโก้เอกับเอเชียนลูกี้
อย่าเล่นมั่วเฮ้ยเล่นแผนเล่นแผน
พี่พัดจะหมดแล้วละ
หนึ่งหนึ่งอยู่
รุ่น สิบห้า ปีนะครับ เอ เอ็น เอส นะครับ เอ เอ็น เอส รายงานตัวที่สนามหนึ่งด้วยนะครับ เอ เอ็น เอส Devil Ant นะครับ Devil Ant รายงานตัวที่สนามหนึ่งด้วยนะครับรุ่นสิบห้าปีนะครับ
เราไม่มีตัวสูงไปยืนสู้ไหม ตัวสูงเรามันโง่ไง
มัน rebound ได้นะเว้ย
มึงดูลูกเป็ดมัน
อย่าเพิ่งร้อนใจเย็น
เป็ดมันเลย
ที่มันฟาวรัวๆเลยอ่ะ
สวยพี่พลอย
สวย
โอ้
เควินเควิน
เขานำใช่ไหม
เรานำเรานำเรานำสามหนึ่ง
ไม่มาถึงเขา มก
เราทายหัวก้อยแพ้ที่ไรเราแพ้เลย
กระเป๋ากูอยู่ไหนวะ
อ่ะ นี่ไง
ไอ้เหี้ยมันแพ้แต่ทายอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นไอฟิวใจเย็น
โอ้แม่งแอนวันอีก สามสอง
อะไรได้แม่นวะ
เบญจมาราชานุสรณ์ครับกับโรงเรียนวิทยาลัยทีมบีครับลงสนามเลยครับ
เอาจริงเขาก็ไม่ได้ไกลนะ เอาทีมเราไปไหนแล้ววะ
น้ำให้น้ำหมดไอ้สัส
นะ
น้ำหมด
สวย
น้ำเปล่ารถมันเป็นรถอะ
อย่าลืมนะครับนักกีฬาสามารถไปดูเทปย้อนหลังนะครับที่ Facebook ของคมชัดลึกได้นะครับเราไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ ขอบคุณทีมงานไลฟ์สดของคมชัดลึกนะครับ Nation Multimedia Nation Group ขอบคุณคุณปลานะครับ ดูแลทีมงานถ่ายทอดสด อาหารการกินไม่เคยขาดเลยครับ
ฮะแล้วแต้มได้ไงอ่ะ แล้วแต้มได้ไงอ่ะ
ขอบคุณสเตเดียมวัน เหลือสามนาทีสี่สิบเจ็ดวิครับนำอยู่แต้มเดียวครับบดินทร์สอง
ไอ้ถอย มาทำแต้ม
มีบดินทร์หนึ่งครับ
เอาเมื่อกี้เขาทำลงเหรอ
เอ้าทำแต้มเหรอวะลงเหรอวะ
หยอดไปเท่ากันครับสี่เท่ากัน
ไม่แอบมันเหรอวะมันจังหวะฟาวก่อน
บดินทร์สองทีมบี เจอกับบดินทร์หนึ่งครับบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี เสื้อเหลืองบดินทร์หนึ่งพยายามจะเจาะเจาะไม่ได้ถอยไปที่เจนสอง กระชอกครับข้อมือซ้ำเข้าไป อยากจะบอลเข้ามาบดินทร์สองซีบอลคืน สามนาทียี่สิบสองวินาที สุดท้ายในรอบที่สองน็อกเอาท์ครับแพ้ตกรอบและสกัดกั้นครับลูกนี้ ฟาวล์บดินทร์หนึ่ง เช็คบอลโดยบดินทร์สอง บดินทร์สองเห็นว่างอยู่ยัดในเข้าไปแล้วก็เช็ดแป้นลูกนี้เลย
โอ้ยพี่
บดินทร์หนึ่ง
สามนาทีสี่สี่เท่ากัน
ไก่บางกรวยครับไก่บางกรวยทีม F ครับ มาที่สนามหนึ่งเลยครับไก่บางกรวยทีม F
เจอจีเจอเจลี่เจอเจลี่แน่เลยเจมาดิ
สนามสองคู่ต่อไปครับ
เจลลี่
เออเจลลี่
นี่ไง
พี่ฟิวไปไหนฟิว
ถ้าเจอเจลลี่ก็ลูกผมละ
น่ะยืนอยู่นะ
ขอเวลานอกนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าบาสสามคนคมชัดลึก ทรีออนทรีไม่มีโค้ชนะครับนักกีฬาจะต้องขอเวลานอกจะต้องเปลี่ยนตัวเองนะครับ นี่คือกฎของสหพันธ์บาสเกตบอล สามคูณสามเลยนะครับ
เฮ้ยคนนั้นน่ารัก
ฟีบ้าทรีออนทรี
ซูมไปดิ
คนไหน
ไม่ว่าจะเป็นการแข่งโอลิมปิกเกมส์การแข่งเอเชียน
คนนั้นคนนั้น ที่แปะหัวอยู่เห็นปะ
ฮะ
เกมส์
คนนั้นที่แปะหัวอยู่อ่ะเห็นไหม
กีฬาแห่งชาติกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
เออเออ เห็นปะเดี๋ยวเห็นปะ
หรือกีฬามหาวิทยาลัยนะ
ไหนวะ
โอ้ยควายถ่ายคนได้พี่
ครับที่จะจัดขึ้นในปีหน้าที่ม.
คนไหน
รังสิต กีฬาบาสเกตบอลสามคนนะครับ
<laughs>
ผมเห็นที่เอาพอสกับพี่ปอน
ก็จะ มีนักกีฬาสี่คนแล้วดูแลกันเอง
ไม่ใช่เอ้าพี่ปอนมาเหรอ
เช่นเดียวกันครับกับบาสเจแปนวันพรุ่งนี้ครับ
ก็นายยืนอยู่น่ะ
ทรีออนทรี เอ็กซ์ Japan ที่ประเทศไทยเราได้เป็นเจ้าภาพ หนึ่ง continent สอง continent
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาคืนกูตรงนู้นนะ
West และ East
อะ
ตรงพี่ปอนอ่ะเอาโทรศัพท์กูมาคืนตรงพี่ปอน
สเตเดียมวันเป็นสังเวียนด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์
มาคืนไอ้ที่อ่ะ
ก็ใช้กติกาเดียวกัน
ถ้าแพ้นี่จบเลยนะเว้ย
ชมกันต่อครับ
เดี๋ยวขโมยกลับแม่งเลย
บดินหนึ่งโดนบดินสองดึงไป บดินสองในนามของทีมโกส บดินสองเดินบุกเข้ามาครับแล้วขึ้นหลังแป้นให้คะแนนเอาแล้วครับบดินสองขึ้นนำห้าต่อสี่
โอ้ สวย
ไปไผ่
เหลือสองนาทีสิบวินาที
เราแพ้แหละประเด็นอะเราต่อ มันนะ
บดินหนึ่งพยายามจะไปติดได้ฟาวล์บดินสองครับ
ทีมเออะแพ้แหละ จะแพ้ใช่ปะ
บดินสองฟาวล์ครั้งที่สาม
อ่า สามรอบแล้ว
เห็นไหมครับพอนักกีฬาเหนื่อยก็จะทำท่าผูกชั่วคราว
ทำไมมันต้องกระพริบกระพริบกระพริบด้วยวะ มันไม่ขึ้นทีเดียวไปเลยวะ
สามเท่าไอ้เหี้ย เราสามเท่า สกอร์ห้าสี่ไม่สอง
บดินสอง
สวยพี่พลอยสวย
นำอยู่ครับแต้มหนึ่ง
สวยพี่พลอย
ห้าต่อสี่แล้วสเต็ปเท้าขึ้นไปโดน้บล็อกบดินหนึ่งเก็บบอลมาได้
โอ
บดินสองปัดบอลออกไป
ร้อยสิบ
นี่ครับน้ำใจนักกีฬา sport spirit ครับ ผมชัดลึก ซี แอล ที บาสเกตบอลทัวร์นาเมนต์
อ่ะพี่เบนเขาเดินไปไหนวะนะ
ขอบคุณครับ คู่ต่อไปครับรอบสองครับ ที เอส เอ็ม ครับกับมัธยมวัดในโรงเตรียมตัวนะครับ แข่งคู่ต่อไปแพ้ตกรอบทันที
สิบสามปีเข้ารอบสองแล้วนะครับ สนามสองคู่ต่อไปครับติว
เอ้ย เล่นเล่นพี่ฟิว
หนึ่งนาทีเจ็ดวิโอ้เอาจนได้ครับบดินสองขึ้นนำหกต่อสี่
โอ้ เปล่าไอ้เหี้ย เปล่านะเว้ย
คู่ต่อไปครับสนาม สองนะครับจะเป็นโต้ทีบีบอย
โอ้โหไอสัตว์
อาเหลี่ยมไอ้สัตว์
นะครับกับ
หกห้า
นันทวันนะครับเตรียมตัวเลยนะครับคู่ต่อไปครับโต้ทีบีบอยกับนันทวันนะครับ
ไอเฮียฟาวอ่ะ
turnover ครับสิบสองวิ shot clock เหลือสี่สิบสามวิตามอยู่แต้มเดียวครับเสื้อเหลือง
ไม่รู้ด้วยแหละดูพี่ฟิวคนฟาวไอ้เหี้ย
สี่สิบสามวิ
เนี่ยแต่เวลาไม่ไหลเว้ยของของเราอะเวลาไหล เวลาไม่นั่ง
ชนเข้าไปฟาวล์ครับบดินสอง
มันจะมีเหมือนนะเขาน่าจะบอกอยู่ถ้าต่ำกว่านี้เขาจะไม่ไหล
สี่สิบวิ
เพราะแต่ก่อนเพราะแต่ก่อนเพราะครั้งที่
ต่ำกว่า
บดินหนึ่ง
แล้วที่กูไปเขาบอกว่าต่ำกว่าหนึ่งนาทีมั้งเขาจะไม่ไหลให้
ฉีกมาทางซ้ายแล้วก็ขึ้นไป
เขาจะปล่อย
ไปลงครับบดินหนึ่งยังได้บอลอยู่สามสิบวิยิงไกลโชกลงไปหกเท่ากันครับเหลือยี่สิบเจ็ดวิ
ไม่เราตั้งแต่แปดนาทีขึ้นอะไม่ไหล
เอาละครับ
แล้วพี่นัน
ใครจะเข้าสู่รอบต่อไปใครจะตกรอบบดินหนึ่งบดินสองหกเท่ากันบดินสองยิงไกล ไม่ลงบดินหนึ่งรีบาวบอลมาได้
อ้าวเมื่อกี้ฟาว
บดินสองตีบอลขึ้นไป บดินสองเหลือสิบเอ็ดวินาทีบดินสองลอยขึ้นไปไม่ลงบดินหนึ่งเก็บบอลได้เหลือเจ็ดวิบดินหนึ่งหาช่องครับไปไม่ได้ไหลกลับมาที่เส้นสองแล้วยิงไกลลูกนี้ไม่ถึง
เอ้ย
หมดเวลาเสมอกันหกหกครับ จะต้องเล่นอีกสองคะแนนครับใครถึงแปดก่อนชนะ ใครได้แปดแต้มก่อนชนะครับเล่นต่อเลยครับนักกีฬา ใครได้แปดก่อนชนะนะครับ
ครับมารอเลยนะครับเอ็กโก้ครับทีพีบอยครับกับรันวันนะครับ สนามสองนะครับรุ่นสิบห้าปีนะครับ
ไม่เอาทีมนะอย่าทำสวย
สามลงลูกหนึ่งชนะเลย
สองคะแนนครับ มาดูว่าบดินทร์หนึ่ง จะทำอย่างไรเจาะเข้าในครับบดินทร์หนึ่งต้องการแต้มเดียวก่อนนะครับ ไม่ลงครับไหลมาที่เส้นสองยิงไกลลูกนี้วัดดวงโอ้โห โดนที่ปากห่วงครับไม่ลง ยังมีโอกาสครับทั้งสองทีมบดินทร์สองเสื้อน้ำเงิน บดินทร์หนึ่ง โค้ชครับเสื้อเหลือง
ดันชิบหายเลยจังหวะนี้
เช็คบอลโดยบดินทร์สอง ทีมบี หกเท่ากัน บดินทร์สองเลือกที่จะเจาะเข้ามาข้างในแล้วก็แหม่เกือบเสียหลักครับ ยังได้อยู่บดินทร์สอง บดินทร์หนึ่ง
เควินหนีไปร้องไห้ที่ไหนก็ไม่รู้
ปิด
เจ้าของพี่เจ้าของ
แล้วก็ได้ shot clock ครับได้ครอบครองบอลครับบดินทร์หนึ่ง
มันของกูมันไม่มีให้ดูอ่ะ
มีเวลาในการครอบครองบอลสิบสองวินาทีนะครับฝ่ายรุกของวัดสากลคมชัดลึกกีฬาบี ขอบคุณบริษัทการบินไทยครับสนับสนุนการแข่งขัน ขอบคุณบริษัทโตโยต้า สิงห์คอร์ปอเรชั่น
พี่พลอยพี่พลอย
บิ๊กซีกรุงเทพประกันชีวิต
พี่นัทพี่นัท โอ้โห
โรงพยาบาลพญาไท
โอ้ฟาว
พญาไทหนึ่งและพญาไทสองบริษัทกีฬา
สวย
ชุดกีฬากีฬาขอบคุณเครื่องดื่มแบรนด์ แบรนด์ซันโตรี่
ไอ้เหี้ยฟาวห้าเท่าเลย
ขอบคุณคอมพานีโปรเทคครับคูโบต้า
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูทำไปสี่แต้ม
ขอบคุณพีทีแลนด์ ขนมปังเลอแปงขนมปังฟาร์มเฮาส์
อะไรวะ
ฮะ
แบล็คแจ็ค
แพ้ดิเหี้ยเราเหี้ยอะไรอ่ะ
บดินทร์สองขึ้นนำไปก่อนครับเจ็ดต่อหกแล้วบดินทร์สองพยายามจะดึงบอล
โอ้โห
no charge ครับลูกนี้บดินทร์หนึ่งจะได้เช็คบอล บอลลงแล้วนะครับจนเห็นเส้นครึ่งวงกลมใต้แป้นนั้นคือเส้น no charge
กูจะติดไปออกมาแล้วชูสามแต้มได้เฉย
ฝ่ายที่ยิงลงไม่สามารถเข้าไปแย่งบอลได้นะครับ บดินทร์หนึ่งครับจะใช้แผนอะไร ต้องการสองคะแนนตามอยู่ครับหกต่อเจ็ด ใครถึงแปดก่อนชนะนะครับ เสื้อน้ำเงินต้องการแต้มเดียวแล้วเสื้อเหลืองบดินทร์หนึ่งปุ่มขึ้นไปข้างในไม่ลงครับเป็นโอกาสของบดินทร์สองแล้วครับเช็คบอลออกมา
เฮ้ย
พี่นัทอะพี่นัทอะ
แล้วก็เคาะไปข้างใน ทางขวา ฉีกตัวและยิง
เฮ้ย
บดินทร์หนึ่งเก็บบอลได้
เฮ้ยกูหงุดหงิด
บดินทร์หนึ่งเช็คบอลออกมา แล้วก็วนรอบนอกบดินทร์หนึ่งลอยขึ้นไปเอาเปล่า โอ้โหคุณแม่เอ็กไซส์มาก คุณแม่เชียร์บดินทร์ไหนครับ
เย้ยเราอีกทีเดียวอ่ะ
บดินทร์หนึ่งครับเชียร์ บดินทร์หนึ่งครับจะได้ลูกโทษ หนึ่งครั้ง
ขออนุญาตครับคู่ต่อไปครับเซโก้เอนะครับกับเอเชียนลูกี้นะครับ
เยี่ยม
รุ่นสิบสามชายนะครับสองเตรียมตัวรอได้เลยนะครับที่สนามสามเซโก้เอนะครับกับเอเชียนลูกี้ครับ
โอ้ยว้าวสวย
เช็คบอลครับ เสื้อน้ำเงินต้องการแต้มเดียวครับเสื้อเหลืองต้องการสองแต้ม เพื่อจะเข้าสู่รอบต่อไปครับแพ้ตกรอบ เสื้อน้ำเงินนำอยู่เจ็ดต่อหกตกพลาดครับบอลออกเป็นบอลดินหนึ่งครับโอกาสเช็คบอล
ลุ้นใช่ไหม
เปิดบอล
กูขอจะโทษอีกแค่ลูกเดียว นะ
พยาบาลครับ พยาบาลที่สนามสองนะครับพยาบาลครับ
เชียร์เลือดออก เลือดออก ลงให้
บอลดินหนึ่งครับ เป็นแข่งนะครับ บอลดินสองได้ส่ง
ใครให้ถ่ายเนี่ย
พี่เบนซ์
มากันเต็มเลยครับวิว เรียกพยาบาลพยาบาลมาเต็ม
เอาแล้วพี่เบนซ์กูไปอยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งโน้น
เลยครับ หัวเข่าถลอกครับเลือดออก คนนั้นนะครับข้างหน้าแล้วนะครับเสื้อเหลือง เบอร์ห้าสิบเอ็ด
เอา ว้า
เขาต้องการอีกสองคะแนนเสื้อน้ำเงินทัพลิงครับ บอดี้หนึ่งมีโอกาสครับคุณแม่ไปไหนแล้วครับเชียร์บอดี้หนึ่ง
เยี่ยมขอเลยอยากบอกว่ามึง
ต้องแอบไปดูไกลๆครับ ดูใกล้ๆแล้วตื่นเต้น
ถ้าไม่เสร็จได้แชมป์ป่าวะ
ถ้าเราชนะทีมเนี้ย
อย่าลืมไปชมการถ่ายทอดนะครับ เบื้องหลังการถ่ายทอดหมายถึงว่าไปดูย้อนหลังได้บอดี้หนึ่งยิงไกลไม่ลงแล้วบอดี้หนึ่งสามลูกนี้ไม่ลงบอดี้สองก็มีโอกาสครับเช็คบอลออกมาแล้ว
บางทีเราอาจจะไปเจอไอ้ทาวเวลอยู่ก็ได้
สองเท้า
ช็อตคอกช็อตคอก
แล้วก็เคาะเข้ามาติดบอดินหนึ่งบอดินสองขึ้นลูกนี้ก็ปิดสกอร์ไม่ลง
เฮ้ย ไม่เปล่าด้วย
บอดินหนึ่งต้องการสองคะแนนดูครับเขาตัดสินใจที่เส้นสองแล้วโดน steal บอลโดยบอดินสอง
เฮ้ยเร็วดิ
โอ้บอดินสองครับ มีโอกาสครับต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อเข้าสู่รอบต่อไปรอบที่สาม
สี่วิ
ลอยขึ้นไปแล้ว ระเบิดขึ้นไปลูกนี้ได้ฟาวล์
สวย
และเป็นลูกโทษของบดินทร์สองครับ
สวย
แล้วลูกโทษนี้ ยิง
หรือที่หมาย
สองครั้งด้วยครับโอ้โห หนึ่งในสองครั้งลงคือชนะครับ
โอ้เรียบร้อย
นี่คือการฟาวล์ทีมรวมแปดครั้งแล้วนะครับของบดินทร์หนึ่ง
เป็นกูกดเป็นกูกดดันสั่นเลยอย่างเงี้ย แบบต้องชุดลงมา
ลูกที่หนึ่ง
ลงลงลง
ไม่ลงครับมีโอกาสอีกหนึ่งเฮือกครับ
อ่า
สำหรับบดินทร์หนึ่ คุณแม่เกรงแล้วครับตอนนี้
ต้องลงสักลูกอะ
เป่าใช้ปากเป่าไม่ให้ลูกลงครับแล้ว บดินทร์สองชนะไปครับแปดต่อหก บดินทร์สองครับทีมโค้ชครับเข้าสู่รอบต่อไป